กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ซุมมันหมู่เขาเจ้าน่ะล้างจานในงานแต่ง แต่ว่าหลานสาวข่อย เมียพรานแหวกับเมียพรานเต้ย ล้างจานในงานบวช สิได้บุญหลายอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เมียพรานเต้ยสาธุ เมียพรานแหวก็สาธุ ล้างจานในงานบวชเด้อครับ เมียพรานเต้ยกับเมียพรานแหว ถืกสามตัวหกตัวเด้อเพิ่นว่านะครับพ่อแม่พี่น้อง ล้างเทื่อละกะละมังกะละมัง เพิ่นว่ามาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
พิกัดอยู่หนองเขียดอยู่ ใกล้สิฮอดเวลาแห่แล้ว
เพิ่นว่าใกล้สิฮอดเวลาแห่แล้ว เพิ่นสิเตรียมท่าเต้นว่าซั่น เมียพรานแหวกับพรานเต้ย
เดี๋ยวก็สะบัดแม่บ้านออกแล้ว
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเมียพรานแหวกับเมียพรานเต้ยเพิ่นสิเต้นจังใด
เอา จบ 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 เอาถ่ายรูปเนี่ย